ติดเรามีปัจจัยถวายหลวงพ่อมาลงนะแต่ท่านใดยังไม่ถวายเงินทองจะได้ เอาแผ่นกระเบื้องด้านนี้ละจ้านะกระเบื้องด้านนี้ นะวันนี้หลวงพ่อลงมาเจิมหน้าผากเองเลย นะครับนะ พี่น้องที่เคารพครับ ท่านรู้ไหมว่ามีเรื่องมี อย่าลืมจตุปัจจัยถวายหลวงพ่อสาธุสาธุนะสาธุขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ ถวายหลวงพ่อแล้วเดี๋ยววัดเนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ว่าแต่การทำสังฆทานในชุดหนึ่งก็100นะแต่ว่าเราจะทำบุญถวายสังฆทานเท่าไหร่ก็ได้นะมาถวายสังฆทานเท่าไหร่เราเป็นพี่น้องเนาะ เจิมหน้าผากกับหลวงพ่อหน่อยเร็วเร็วนะ พระคุณเจ้ามีพระเมตตา นะ หลวงพ่อ จะเจิมให้เรานะปลดเปลื้องแห่งความเป็นทุกข์นะและโดยเฉพาะเดินทางไปไหนมาไหนก็จะมีคนรัก มีคนเมตตาสงสารโดยเฉพาะเจิมหน้าผากแล้วก็อย่าลืมจตุปัจจัย นะจตุปัจจัยร่วมถวายหลวงพ่อสักนิดหนึ่ง นะ ถวายหลวงพ่อสักนิดหนึ่งอย่างน้อยๆจะดีนะฮะแล้วก็อย่างน้อยๆหลวงพ่อจะได้น้องนำนะจตุปัจจัยตรงจุดนี้แหละนะครับ ไปสร้าง นะพระอุโบสถหลังใหม่ที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ที่พี่น้องกำลังต่อยอดกับพระป่าลอยฟ้าแล้วเห็นเจ้าภาพทองหลั่งไหลเข้ามาเจ้าพลนายพลพุทธรักเราแต่ซื้อลอตเตอรี่ยังถูกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพี่น้องนะวันดีคืนดีพี่น้องไปซื้อลอตเตอรี่นะแล้วก็พี่น้องจะมีความร่ำรวยเนี่ย นะเจอแม่หลวงพ่อแต้มหน่อยเที่ยวเสือแต้มหน่อย นะ เอาสาธุสาธุนะเอาเจิมเลยให้เจ้าแก่ของเรามีแต่ความรุ่งเรืองอย่างน้อยๆแบงค์20แบงค์100เก่าๆเนี่ย ถวายไปเลยหลวงพ่อเดี๋ยวเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าที่หลวงพ่อเจิมมากกว่านี้แล้วพี่น้องจับตามองดูแล้วกันนะเพราะหลวงพ่อท่านสร้างวัตถุมงคลเนี่ยเวสสุวรรณเนี่ยยังสร้างอภินิหารเลยนะพ่อนำปกเนี่ย นะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีประสบการณ์นะพี่น้องนะ แม้แต่นะ มงคลแล้ว เป็นสิริมงคลแล้ววันเสาร์เสาร์ดีด้วยนะเสาร์ดีด้วย วันที่ 5ป่ะ
ใช่ครับเสาร์ที่ 5
วันนี้เป็นวันเสาร์ห้านะเสาร์ห้าเสาร์ดีด้วย นะเสาร์ที่ 5แล้วก็เป็นเสาร์ดีด้วย หลวงพ่อ จะเจิมหน้าผากให้กับประเดี๋ยวจะได้หมดทุกข์หมดโศกแม้เจ้าคนนายคนแม้แต่คนรักของเราที่จะรักเรา นะเราเท่าแก่โรงงานเท่าแก่ของเราที่เราเคยร่วมงานกันเนี่ยเขาจะรักเราเลยเห็นเราแล้วพอเราเจิมแล้วจะมีเมตตาสูงเลยนะพี่น้องนะเจิมด้วยเขี้ยวเสือปีเสือ แล้วก็เสาห้าคือวันนี้นะครับ หนูคุกเข่าไปลูกนะ เอาเจิมแล้วก็ทำบุญให้หลวงพ่อ10 บาท 20 บาทก็ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของคุณพ่อคุณแม่นะที่พาลูกหลานมาเจิมเนี่ยนะฮะ เอาไว้เจิมกับญาติโยม นะฮะ คุกเข่าเข้าไปเลยนะจ๊ะคุกเข่าเข้าไปเลยกำแบงค์ไว้ถวายหลวงพ่อมาหลวงพ่อจะได้นำเงินตรงจุดนี้จตุปัจจัยจุดนี้แหละนะไปสร้าง เลย หนูจะลืมลูกนะหลวงพ่อเตรียมไว้เราแล้วและความเป็นสิริมงคลก็ขึ้นอยู่หน้าผากเขาแล้วและเจ้าคนนายคนก็จะรักเราโดยเฉพาะสาวเสื้อดำคนที่มายืนข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวหลวงพ่อจะเจิมให้นะเอาแบบ คนรักรักไม่ลืมเลยนะนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาหลวงพ่อเจิมให้เพื่อความเป็นสิริมงคล กับตัวเรานะและอย่าไปลืมหลวงพ่อแหละฟักแบงร้อยนะเก่าๆนะใส่แหวนเพชรแหวนพลอยมาเต็มไม้เต็มมือเลยนะจ๊ะ นะเอาสาธุกระเป๋าหลวงพ่อก็เจิมได้นะอ๋อถวายหลวงพ่อหมดกระเป๋าเลยเหรอ นะอ้าวหลวงพ่อเจิมไปแล้วอย่าลืมนะแบงค์500เก่าๆคุณเธอนะใส่แหวนเพชรแหวนพลอยมาเต็มไม้เต็มมือแหวนเพชรก็ใส่ตู้ได้นะ
บาทเท่านั้นครับของเด็กเล่นเราก็มีรถเครื่องบินตุ๊กตาเครื่องใส่ติดผนังกาวยางกาวตราช้าง
หลวงพ่อเจิมให้พระสังกัจจายด้านหน้านะ เอาถวายหลวงพ่อ10 บาท 20 บาทขอให้เงินทองหลั่งไหลกลับมาร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะ ท่านที่มาเจิมหน้าผากหลวงพ่อ
ไม่ว่ากันนะครับ คุณพ่อคุณแม่พี่น้อง
กระเป๋าสตางค์ก็เจิมได้นะกระเป๋าตังค์อ่ะ มีกระเป๋าตังค์ไหมล่ะสูงลูกเอาแต่แหละหลวงพ่อเจิมกระเป๋าให้แล้วไหม นะ
สวัสดีครับโชคดีมีชัย
ส่วนพี่น้องที่จะทำบุญให้หลวงพ่อ10 บาท 20 บาทตามกำลังทรัพย์นะเจิมด้านนี้นะเจิมด้านนี้หรือจะทำเจิมหน้าผากนะเอาเป๋าสตางค์มาเจิมได้นะหนูนะลูกนะ กระเป๋าสตางค์ก็เจิม
นะครับเชิญด้านนี้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องๆอยู่ทางด้านนู้นนะครับ
ให้หลวงพ่อสัก20 บาทนะจ้านะฮะ ทำบุญให้หลวงพ่อบางเนาะ ตู้นี้ทำบุญให้หลวงพ่อบางนะทำบุญได้10 บาท 20 บาทตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธารายคนเป็นนายนะเป็นกระบองเสมียนก็ว่าได้นะแล้วเราไปซื้อหวยหวยก็จะถูกนะฉะนั้นก็อย่าลืมนะมาเจิมหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อจะเจิมหน้าผากให้นะฮะเดี๋ยวหลวงพ่อไปแล้วเราก็จะแล้วก็ เจิมแล้วเชิญพี่น้องอย่าลืมนะ ทำบุญให้หลวงพ่อบ้างเนี่ยหลวงพ่อมีเงินติดเรามีปัจจัยถวายหลวงพ่อมาเพราะนั่งพิธีเทวาพุทธาภิเษก นะเอามาด้านนี้นะจ๊ะมาด้านนี้เนาะเอามาด้านนี้หนูน้องๆท่านไหนไม่ตีตั๋ว นะมาตีตั๋วด้านนี้นะทำบุญให้หลวงพ่อเถอะหลวงพ่อจะได้น้อมนำจตุปัจจัยตรงจุดนี้แหละ นะครับนะ ไปก่อสร้าง
เข็มขัดสายยางรัดผม
โบสถ์หลังใหม่เนี่ยนะพระอุโบสถหลังใหม่เนี่ย ให้แล้วเสร็จสักทีหนึ่งนะพี่น้องนะหลวงพ่อเอาแป้งสาม ครบไตรมาสนะไตรมาส
พ่อแม่พี่น้องมาดูสินค้ากันก่อนนะครับ กันไปไม่
อย่าลืมทำบุญให้หลวงพ่อมึงเนาะ
ด้านนี้เลย
ทำบุญให้หลวงพ่อมึงนะเดี๋ยวจะเงินจะหลั่งไหลมาเข้าเท่าร้อยพัน
ดีราคา
ทวีคูณนะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการนำของพระเดชพระคุณเจ้าวาดนะ วัดหัวกระบือของเรา
บาทนะครับ
นะ
น้ำพลาสติก
จะได้ไปสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จ
สินค้าอีกมากมาย
เสียทีหนึ่งนะฮะก็ได้อาศัยบอกคุณบอกกุศลอาศัยแรงใจแรงศรัทธา ของญาติโยมของเราเนี่ย
บาท 10 บาท
นะฮะ
บาท
ลงนะ กับหลวงพ่อพระเกจิอาจารย์
การอุปการะ
นะก็ขอกราบเรียนเชิญเจิมหน้าผากให้เพื่อความเป็นสิริมงคลและหนูๆน้องๆนะฮะ หนูๆน้องๆจะได้มีคนรอบข้างรักเราและเมตตาเราสงสารเรา นะฮะ มาเจิมหน้าผากด้านนี้นะพี่น้องที่ลงจากสายทานสะพานบุญแล้วก็แวะเวียนมาด้านนี้นะเจิมหน้าผากด้านนี้ได้นะ ขณะนี้หลวงพ่อ ลงมาเจิมหน้าผากให้กับพ่อแม่พี่น้องลงนะให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อความเป็นสิริมงคลในปีพุทธศักราช
เสียงแล้วตามกระแสเสียงมาเลยครับ
2565 นะครับ
เสียงจากหน่วยบริการจำหน่ายสินค้าเคลื่อนที่นำสินค้าดีราคาถูกมาจำหน่ายขายให้กับพ่อแม่พี่น้องในราคาถูกทุกอย่าง 10 บาท 10 บาทราคาเดียวไม่มีราคาอื่นไม่ได้โกหกนะครับของทุกอย่างภายในร้านเราขาย 10 บาท
นะจะลงนะให้นะลงนะให้นะเอาสาธุสาธุนะ
ขายราคาเดียว 10 บาท บาทเท่านั้นนะครับ
ขอให้มีแต่ความสุขนี้ทุกท่านเถิดนะ
มีคุณภาพเราขายกันในราคา 10 บาทครับ 10 บาทเท่านั้นเชิญแวะมาดูมาชมกันก่อนนะครับไม่มาดูก็ไม่รู้จะว่ายังไงของ
เงยหน้าผากขึ้นลูกนะ หนูเก่งจังนะ เกจิเอา
10 บาทครับ
เดี๋ยวทำบุญด้านนี้นะจ๊ะน้อยเราจะทำน้อยเราทำบุญให้หลวงพ่อ20 บาทเดี๋ยวเงินทองจะหลั่งไหลมาหาเราร้อยเท่าพันทวีคูณนะ
ไม้
ก็ขอให้มีความสุขโดยตัวนาสัญลักษณ์มาวัดหัวกระบือแล้วหลวงพ่อลงนะน้องจะได้มีความสุขนะ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับนะไม่เจ็บไม่จนแล้วมีแต่ความร่ำรวยตลอดกาลนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็จะสมความมุ่งหวังเปิดเนี่ยหมายความว่าอะไรรู้ไหม
ได้สัมผัส
เปิดให้เราเนี่ยไปเข้าเฝ้า องค์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระประธานใหญ่เนี่ยเปรียบเสมือนองค์แทนนะพี่น้องนะ ที่เราไปกราบขอพรกันอยู่ทุกวันนี่แหละ นะเพราะในพระอุโบสถเนี่ยเป็นที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ทำวัดเช้าวัดเย็นนะให้หลวงพ่อเจิมแล้วก็จะได้หมดโรคหมดภัย หมด โรคหมดโศกหมดพระเคราะห์หมดเสนียดอะไรต่างๆนะฮะ ให้เราเนี่ย เป็นคนที่น่ารัก นะ และเจ้าคนนายคนทำบุญด้านนี้นะจ๊ะ คุณพี่จ๋า มาทำบุญหลวงพ่อ ด้านนี้นะจ๊ะ ทำบุญให้หลวงพ่อมากนะคุณพี่คุณน้องเนาะ32เลยนะ บางคนเนี่ย ดวงตาไม่เห็นเนี่ยก็อยากจะมาเจิมชะตานะไปเหนือล่องใต้เราไปได้ทั่วทุกสารทิศนะไปภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะภาคใต้ก็ไปได้หมดนะเพราะฉะนั้นเรามาทำบุญด้วยเถิดนะมาสร้างบุญทานบารมีไว้แล้วฟ้าดินเนี่ยจะช่วยด้วยการเป็นเจ้าภาพต้นศรัทธา นะ ถวายบุญถวายกุศลด้วยการเป็นเจ้าภาพต้นศรัทธานะถวายเสบียงบุญไว้บ้างนะโดยเฉพาะ ขณะนี้ ทางวัดเนี่ยกำลังดำเนินการ ก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์ นะพระอุโบสถหลังใหม่แล้วจ้า พี่สาวจ๋าน้องสาวจ๋า นะแต่อย่าขาดทุนทรัพย์นะตัวเล็กมานี่หน่อยลูกนะมาหาตาเร็วเดี๋ยวตาใจหลวงพ่อเจิมลงน้ำหน่อยแล้ว ตัวเล็กน่ารักเลย นะ เงยสุภาพสตรีเงยหน้าผากขึ้นนะ เงยหน้าผากขึ้นนะลูกนะ ตัวเล็กตัวเล็กให้หลวงพ่อเจิมเลยนะหนูจะได้เรียนเก่งๆนะลูกนะเดี๋ยวหนูก็เข้าอนุบาลแล้วหนูเรียนเก่งๆนะลูกนะ อ้วนนี่อย่างพระสังกัจจายเลยนะฮะให้หลวงพ่อเจิมหน่อยลูกนะ เอาไปหาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อจะมีพระเมตตาสูงโดยเฉพาะเด็กผู้ชาย หลวงพ่อจะรัก นะ รักเด็กนะครับนะเจอเด็กผู้ชายแล้วเจอแล้วก็บายสีที่ผม ไอ้ตัวเล็กขยับเข้าไปเลยนะขยับเข้าไปเลยนะให้หลวงพ่อบายสีหน่อยเร็ว นะเอาหลวงพ่อบายสีแล้ว เอา นะ ดีกว่าใส่เยลอีกนะหนูนะลูกนะดีกว่าใส่เยลเอ้ามาเลยนะคุณพี่คุณน้องเร็ว นะ ไม่ต้องลังเลใจเอาทำบุญด้านนี้ นะ10 บาท20 บาทเนี่ย ใส่ให้กับหลวงพ่อเถอะ ถวายหลวงพ่อเถอะนะหลวงพ่อใส่เอวไว้แล้วไอ้ตัวเล็ก นะ หลวงพ่อบายสีแล้วแต่เนี่ยหนูเรียนเก่งลูกไม่ดื้อนะลูกนะต้องรักให้คุณแม่คุณพ่อมากๆนะหลวงพ่อเจิมหน้าผากไปแล้ว
10 บาท 10 บาทเท่านั้น
นะ ฮะ เอาทำบุญ
อยาก
พี่น้องที่มีกระเป๋าสตางค์เนี่ยหลวงพ่อเจิมได้นะ
แกงกะทิ
โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตุ้งสตางค์เนี่ยเงินทองจะได้
10 บาท
ไม่หลุดลอยไปจากกระเป๋าตังค์เรานะจะได้เก็บเงินกันอยู่
บาท ปีน
นะจ๊ะ
กระลวกเนื้อกระท้อนล้วน
ถ้าหนูไม่มีกระเป๋าตังค์ลืมไว้ที่บ้านก็วิ่งกลับไปก่อนไปเอามาก็ได้
ขายราคา 10 บาท บาทเท่านั้นนะครับ
นะหลวงพ่อยังเจิมอยู่นะ
ตัวจำหน่ายก็ 10 บาทนะครับที่ยอกะทิที่ขูดมะพร้าวขูดมะละกอ
เอามาเลยลูกนะ
มีปลาย
สุภาพสตรีเงยหน้าผากขึ้นนะจ๊ะ
10 บาทครับ
เอาหลวงพ่อลงนะให้เลย
พี่น้องที่อยู่ด้านหน้าได้ยินเสียงแล้วตามกระแสเสียงมาเลยนะครับ
นะครับ ให้พ้นโรคภัยไข้เจ็บ
ในราคา ทางด้านนี้
แล้วก็มีแต่ความร่ำรวยเจิมหน้าผากวันนี้แล้วก็
ภาพ ขายกันในราคา 10 บาทครับ เท่านั้น
อย่าลืมนะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถวายนั้นนี้นะลูกนะ
นะครับ
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นะรู้เปล่า
10 บาท
เจ้าคนไหนคนเขาจะได้รักเรา
10 บาท
โดยเฉพาะคนรักเราอ่ะเขาจะได้รักเราเห็นเราเราเป็นที่เมตตาเห็นไหมหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยเขาเติมลงหน้าทองนะออกทีวีแต่หลวงพ่อท่านเจิมแป้ง
ขายกันเพียงชิ้นละ
นะแป้ง ครบไตรมาส
คณะ
นะ
นี้
เป็นแป้งไตรมาสนะหลังจากออกพรรษาแล้วหลวงพ่อท่านประกอบพิธีเทวาพุทธาภิเษกเนี่ยอย่างสม่ำเสมอ
นะครับ บาท
และหลวงพ่อ
บาท ว่าของท่านที่บ้าน
เจิมให้กับเราเนี่ยเพื่อความสิริมงคลอ้าวอย่าไปลืมนะทำบุญให้หลวงพ่อมาเด้อ
ต่างแบบนี้มาขายให้เลือก
นะ ทำบุญเลยเนาะ
กันในราคาเพียง
นะ ทำบุญให้หลวงพ่อมาเด้อหลวงพ่อจะไปซื้อ
10บาทเท่านั้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
อิฐหินปูนทรายละจ้า
ครั้งของเรา
นะ
การหน้าทาง
ท่านใดที่ทำบุญหลวงพ่อ
ราคา
ก็ขอให้ถูกหวยนะจ๊ะ
ครับสำหรับที่ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้าน
พยันที่
พ่อแม่พี่น้อง
พระคุณเจ้าให้กับมือเนี่ยผ่านพิธีเทวาพุทธาภิเษกแล้วนะ
รา
ผ่านพิธีเทวาพุทธาภิเษกแล้วไปใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เนี่ย
คา
เป็นพยันท้าวเวสสุวรรณนะ
10 บาทเท่านั้นนะครับอยากให้ท่านมาเลือก
เป็นพยันท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ ถอดรองเท้ากันมา
ด้านหน้าได้ยินเสียงแล้วตามกระแสเสียงมาเลย
ใครมีกระเป๋าสตุ้งสตางค์ให้หลวงพ่อเจิมได้นะ
ราคา
กระเป๋าสตางค์มีไหม
ภาพ
กระเป๋าสตางค์ให้หลวงพ่อเจิมเนาะ
ครับ10 บาทเท่านั้น
เอามาหรือเปล่า กระเป๋าสตางค์เธอ ก็ไปเจิมกระเป๋าที่ใส่ตอนเป็นเนืองนิดน่ะเป็นประจำวันเนี่ยทุกวันเคยใส่กระเป๋า
คุณภาพ
นะ
ยาล้างจานขวดใหญ่500 ซีซีนี่ก็10 บาทนะครับ
เอาเจิมเลยให้กับพ่อเจิมโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตุ้งสตางค์
ไว้ขัดห้อง
นะ
ครับเล็ก
แล้วก็วันนี้นะ
10 บาท
เป็นวันเสาร์ที่
คุณภาพ
5แล้วก็ปีขาน
ในขัดห้องน้ำไม้จิ้มฟัน
นะท่านจะมีชง ท่านจะได้มีชง
10 บาท
นะเอาจบไม่ดีนะหนูจบไม่ดีใส่นี่ลูกใส่นี่
ฟัน 3ด้าม 10 บาท สายทีวี
นะ
ฟันสเบา
หนูใส่นี่เลยไม่ต้องใส่กระเป๋าสตางค์โคศกนะใส่นี่เลยใส่ตู้หลวงพ่อนะ
สายยาง ผ้า 10 บาท
โคศกไม่รับสตุ้งสตางค์นะจ๊ะ เอาใส่ ตู้หลวงพ่อจะไปซื้ออิฐหินปูนทรายนะสร้างพระอุโบสถหลวงพ่อเจิมให้หลวงพ่อเป็นพระเกจิอาจารย์นะ หน้าปกประกอบพิธีเทวาพุทธาภิเษก
แมลงสาบ
นะประกอบพิธี
บาท นะครับ
เทวาวัตถุมงคล
ตามแผนเรียนมากันนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวด้านนี้เลยนะ
นะครับสำหรับท่านที่แวะ
อย่าไปลืมสตุ้งสตางค์ถวายหลวงพ่อบ้างนะ
ด้านหน้า ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
เหรียญ5 เหรียญ10 ก็ยังดี
ที่เรากำลังขายสินค้าราคา
เหรียญ แบงค์ 20 แบงค์100เก่าๆแบงค์ 500เก่าๆใส่ได้นะตู้หลวงพ่อรับได้หมดเลย
10 บาท มากมาย นะครับ เป็น
นะฮะ ตู้หลวงพ่อรับได้หมดเลย
ตลับเม็ด
นะฮะมีแบงค์100เก่าๆโอ้ยเจิมแล้วเราต้องรักกันนะเห็นไหมความรักเกิดใช่ไหม
มากมาย วาย
จะบอกแล้วยังไม่ต้องถึงวันวาเลนไทน์เลย
มา นำพลาสติกใจดี
นะเจิมแล้วก็จะมีความรัก
ทักมานะครับ
นะ
ใครไป
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอให้ถึงวันวาเลนไทน์แห่งความรักนะ
ด้านหน้าก็ต้องกราบขออภัยท่านที่ก็ต้องขออภัยครับสำหรับเสียงที่ไปรบกวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้าน
อะไรนะ
สำหรับวันนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้านก็ดีอยู่ด้านหน้าด้านในก็ดีนะครับมีโอกาสออกมาเลือกซื้อได้กับสินค้าราคา ถูกราคาดีของดีมีคุณภาพหรือว่าราคา ถูกราคา10 บาทเท่านั้นนะครับอยากให้ท่านมาเลือกซื้อนะครับในส่วนของสินค้าราคาถูกราคาดีมีพอนะครับนี่คือเสียงจากหน่วยบริการจำหน่ายสินค้าเคลื่อนที่นำสินค้าดีราคาถูกมาจำหน่ายขายกับพ่อแม่พี่น้องในราคา
พี่น้องที่เดินไปมา
10 บาท
พี่น้องจะ
ราคา
ลงน้ำหก
บาท
นะลงน้ำเลยประเดี๋ยวท่านเคาะหวยด้วยนะปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ด้วย
เท่านั้น กันได้สัมผัสกันได้เลยนะครับของใช้ภายในบ้านภายในครัวเรือน
นะ <laughs> เนี่ยพระวัดหัวกระบือเราเนี่ยประเรียนสูงๆนั่นเลย
จบจริงๆ
นะฮะ
มากมายเลือก
นะ
กันตามสบายเลยนะครับ
เพราะที่เติบโตไป
สินค้า
วัดหัวกระบือเนี่ย
ไม่ใหญ่ไม่มาก
นะพี่น้องนะ
ครับ
ไปโด่งดังเป็นเจ้าวาดหลายรูปแล้ว
ราคาถูกเป็นด้าน
โดย
ที่เลาะได้กรรไกรตัดเศษได้เข็มกัดมีดคัตเตอร์ที่ขัดรองเท้าถุงมือถุงเท้าของเด็กของผู้ใหญ่ทุกรุ่นทุกเบอร์ขายกันเพียงคู่ละ10 บาทนะฮะ10 บาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญมาดูกันได้นะครับต้องกราบขออภัยสำหรับครับมาดูสินค้าดีๆที่เราขายกันในราคาเดียว10 บาท10 บาทนะครับนี่ท่านที่มีหม้อมีกระมังที่มันรั่วนะครับต้องการที่จะปะเรามีที่ปะหม้อปะกระมังปะสังกะสีเป็นของใช้ภายในบ้านในชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเดินฝั่งนู้นยัง
เดินแล้วครับ
คนเยอะมากนะฝั่งนู้น
หมดไปหลายร้อยแล้วครับ